ดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน ซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คลองแปดรังสิตธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้พามาอัปเดตการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ ขนาด สี่สิบแปดจุดแปด ตารางวาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราเคยเปิดขายย่านนี้นะคะ เป็นแปลงเล็กๆนะคะ และตอนนี้นะคะก็เริ่มมีคุณลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยพามาอัปเดตบรรยากาศกันนะคะ นี่คือชุมชนใกล้เคียงแปลงที่ดินนะคะ และด้านหน้านั้นก็จะเป็นทาวน์โฮมนะคะ ส่วนถัดจากถนนคอนกรีตเข้ามานั้นก็จะเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่เราแบ่งขายนะคะ ก็ขนาดแปลงเล็กๆ ขนาดพอดีพอดีสร้างบ้านเดี่ยวได้หนึ่งหลังนะคะ ตัวอย่างเหมือนด้านหลังของตุ๊กนี้นะคะ ขนาดกำลังพอดีพอดีเลยนะคะ ขนาด สี่สิบแปดจุดแปด ตารางวาค่ะ หากจะซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอนนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์จริงนะคะ นี่เป็นตัวอย่างการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ ของซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะคะ รังสิตคลองแปดธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ บนที่ดินขนาด สี่สิบแปดจุดแปด ตารางวาค่ะ นี่นะคะ ข้างหน้านั้นคือชุมชนใกล้เคียงนะคะ นี่ และนี่คือตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ นี่ลูกค้าซื้อที่ดินแล้วปลูกบ้านแล้วนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตบรรยากาศของชุมชนหลักทรัพย์ธานีกันค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ที่ดินย่านคลองแปด คลองสิบ คลองสิบเอ็ด คลองสิบสอง คลองสิบสี่ คลองสิบห้า คลองสิบหก ย่านนี้นะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ครั้งหน้าตุ๊กจะพาไปอัปเดตที่ไหนนั้นจะได้ไม่พลาดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปอัปเดตบรรยากาศที่อื่นกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ